ดูเขาเจ้า
เอาละครับได้คู่แล้วครับผม นี่ เอดาเจอเอกุ้ง จัง
อะไรว่านาบอลมันเนี่ย
คิดถือคิดผิดมาเนี่ยวะ
ฮะ
โอ้คิดถือ
มันก็สิคิดผิดอยู่แล้วน้องตัวน้อยๆนึง
สู้สำคัญอยู่ดิ
ฮะ
สู้สำคัญอยู่
ซ้ำกันอยู่บ่แต่อายุมันน้อยเด้เจอกับบักขาวขาวหยังนี่
เนี่ย บอกซูเปอร์บอกซูเปอร์
บักซุปเปอร์โอเค
ผมส้มผู้
บักนี่บักอีหยังนี่
ยมมาถูก
บักยมทูตโอ้โหชื่อน่ากลัวจัน เอาขำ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 
ไก่ยุบมาจูด
ว่าไก่เกิดเอาแล้วมึงเอาใส่ตัวนี้
หน้าขาวไหมคืองามเลย
เบิ้งสีบอกนี่
ซุปเปอร์เจอยมทูตครับจังหวะนี้ ไก่หกเดือนเจอไก่แปดเดือนครับ <laughs> จัง
อ๋อเบียกนี่อยากอยู่หน้าหันนะ
อยากกินถ้าเป็นเฮาเฮาบ่เตะกูเฮาขายให้เขาโลด
ดูบนละสาบาท
อยากลองเชิญมันดูซิ
อยากลองเสื่องอีก
เนี่ย
ราคาจังหวัด
ซอยหนึ่งนี่หาคนพอดี
เอาเขาเตะออกห้าสิบ
โอ้ยกินมื้อแรงบ่
อร่อยสายคำทุนกาโต
เออ
เก้าสิบเก้าไว้
มึงก็กินน้ำหมูตัวก็อัพแปดสิบบาท มึงก็ออกซอยหมูซ่าบาท
เออ เออ
เต้ปีปีกมันเต
มึงจะไปเสียดปีกมันตี
มึงอ้ย่าไปเสียดปีกมันตี
เสียดไก่ก็ให้เสียดนี่นี่น้ำโตมันนี่
เออ
ตัวนี้นี่หามเสียด
เต้แล้วมันสิบินบ่ขึ้นเพราะมันเปียก
มึงเสียดปีกมันปีกมันเปียก มันมันสิบินขึ้นรอมึงอาบน้ำมาส่งมึงกูบางทีกูบ่อาบหรอก กูกินแต่น้ำนี่บ่ต้องเสียเปียกคักละเอาพอซ้ำนะเมียนคนกูมัน
มึงเสียขางเดียวเลยมันยัง
บักจิมมี่เจอบักยมทูต
เมียนเมียนมองนี่จะเปียกกับดากมันกับไหนมันโตมันออกมา
จุบมาจูดเท
ยมทูตแพ้บ่โอเครู้เรื่อง
ขางไม่เลยเพื่อนมึงเชื่อกูมึงเปียกกันละบ้านน่ะ
กดดันอีกแหละ
เดี๋ยวกดดันนะครับ เดี๋ยวกดออก
เมื่อทานี่นะกูหมักหลายกูสื่อต่อเลยนะฮะสิทธิ์จักหน่อย แต่ว่าต้องผมมันซูเปอร์ไซยา
เปิดน้ำให้
ยมทูตเสียกุ้งครับเจอบักจิมมี่ครับโอ้
จิมมี่ไม่ใช่
บักเอียงก็
ซูเปอร์
บักซุปเปอร์โอ้ยหาย
ดีบ่ทันมาบ่ทันมาเอาพอซ้ำหนึ่ง
งาม
นี่เป็นขี้ตม